สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นตุ๊กตากระดาษกันนะคะ นี่นะคะคือสมุดตุ๊กตากระดาษเราค่ะ เราก็จะวาดเป็นคุโรมิกับคิตตี้นะคะนี่แล้วก็มีตุ๊กตาด้วย นี่นะคะเราก็จะมาอาบน้ำให้คิตตี้กันค่ะ ขอวางกล้องหน่อยนะคะ กล้องคือวางแบบ เออแบบนี้ดีเดะ นี่คิตตี้เราค่ะคิตตี้เราดีคิตตี้ เราก็จะมาเตรียมชุดก่อนนะคะ เดี๋ยวขอหาชุดก่อน เอ้าชุดอยู่ดี นี่นะคะนี่ก็จะเป็นชุดนอนนะคะ นี่ชุดนอน แล้วก็จะวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวขอเก็บชุดนอนคุโรมิเข้าตู้เสื้อผ้าก่อน นี่เราก็จะมาแกะชุดกัน อุ๊ยแป๊บปรับกล้องก่อนปรับกล้อง เดี๋ยว แป๊บนะทุกคน เดี๋ยวขอดูกล้องก่อนขอดู เออนี่ไกลเกินไกลเกิน โอเคแบบนี้แหละ นี่นะคะแล้วก็ถอดชุดนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะเรา <coughs> มีชุดชั้นในอยู่ข้างในค่ะนี่สีชมพูเลย แล้วเราก็จะเตรียมสบู่นะคะอันนี้สบู่ถูๆ แล้วก็เตรียมยาสระผม แล้วก็นี่ เขาเรียกว่าอะไรนะแชมเอ้ยอันนี้ต้องเป็นแชมพูและนี่สบู่ เราก็จะวางไว้ข้างบนตรงนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ แล้วเราก็จะ ถูสบู่นะ เราก็จะถูสบู่ บีบ ถูถูถู ถูถู ดีถูมีฟองแล้ว ถูถูถู มีฟองแล้วว้าว จะว้าวเลยคะ เอาแล้วสบู่อีกอันนึงฉันอยู่ไหนอะ เออไม่เป็นไร ที่ถูตัว นี่เสร็จแล้วขอเก็บสบู่ก่อน เก็บของ ดี เดี๋ยวขอดู นี่นะคะ แล้วก็จะมาอาบน้ำกันนะ นี่ อาบน้ำ อาบน้ำยังไงให้สบู่ไม่ออก นี่นะคะนี่ อาบน้ำเสร็จแล้ว โอ๊ยแป๊บโอ๊ย นี่นะคะ เราก็จะพาคิตตี้ไปเข้าห้องน้ำก่อน นี่นะคะคิตตี้อยู่ตรงนี้ มาใส่เสื้อผ้าคิตตี้กัน นี่นะคะชุด ชุด ชุดใกล้ใกล้มากเลยดีชุด แล้วก็จะอ่านแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไม่ใส่เอฟเฟกต์นะคะ กางเกง นี่ค่ะกางเกง แล้วก็ใส่กางเกง มีรองเท้าด้วยนี่รองเท้า เดี๋ยวใส่ก่อน นี่แต่งตัวเสร็จแล้ว เป็นไงบ้าง เดี๋ยวก็จะวางคิตตี้ไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยว นี่ต่อไปมาดูชุดนอนคุโรมิ อุ้ย นี่ชุดนอนก็คุโรมิก็จะเป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วก็จะวางไว้ตรงนี้ กางเกงก็เป็นลายเดียวกับเสื้อ แต่ก็จะมีลายลายเยอะกว่า รองเท้าก็เป็นสีม่วง โอเค ถึงเวลาอาบน้ำให้คุโรมิแล้วค่ะทุกคน ชุดดูชุดคุโรมิสิ อืม วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวขอทำการแกะชุดก่อนนะคะ นี่ ชุดคุโรมิก็จะเป็นเหมือนคิตตี้นะคะ แต่แค่เป็นสีม่วง แล้วก็จะจับเข้าอ่างนะคะ นี่ เตรียมสบู่ แล้วก็จะถูตัวนะคะ ถูตัว ดี ตรงคอนี่ สบู่ออกมาได้ด้วย ต่อไป ยาสระผม นี่ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็เราก็จะเก็บสองอันนี้ก่อนนะคะ ทุกคน มันจะได้ไม่ต้องเกะกะ แล้วก็มาขัดนะคะ ขัด เก็บ เราก็จะมาอาบน้ำกัน นี่ แป๊บ โอ๊ย นี่ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาแกะสบู่นะคะ ใส่ชุดนอน เดี๋ยวให้ดูชุดนอนอีกรอบ นี่ชุดนอน แล้วก็ใส่นะคะ นี่ อืม แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วรองเท้า ใส่ชุดนอนเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาปิดนะคะ นี่เราก็จะเอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราขอเอาคุโรมิกับคิตตี้เข้านอนก่อน นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวกล้องให้ดู นี่ก็นอนอย่างหลับสบายค่ะ นี่ชุดก็กองอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าอยากต่อ อี พี สอง ก็ขอได้นะคะทุกคน ต่อได้กี่ อี พี ก็ได้ค่ะทุกคน บ๊ายบาย